สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาสุผู้สุคนครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหรีดอ้อมกอด channel คือเก่าครับ มาครับ มากินข้าวแลงนำบ่าวหรีดแซ่บๆ โลดครับ มื้อนี้บ่าวหรีดได้นี่ครับ ได้ต้มปลานิลกับต้มขาหมูแซ่บๆ มาต้อนพี่ต้อนน้องครับ มาครับ มาซดฮ้อนๆ แก้หนาวนำบ่าวหรีดครับพี่น้อง ข้าวเหนียวคือเก่าครับ นี่ ว้า นึ่งแล้วใหม่ๆ ฮ้อนๆ เลยครับ มามามา มาแซ่บๆ บ่าวหรีดครับ มาเด้อ มากินข้าวแลงนำกันพี่น้อง แซ่บครับพี่น้อง โอ้ มีแจ่วมานำเด้อครับนี่ แจ่วพริกขั่วหอมๆ เลยครับ อากาศหนาวๆ ซดฮ้อนๆ โอ้ มีแฮงครับพี่น้อง ต้มปลานิล โอ้ แซ่บขนาดเด้อ ซดฮ้อนๆ มื้อนี้เมนูต้มอย่างเดียวครับพี่น้อง ต้มขาหมูเปื่อยๆ เลย อู้ ฮ้อนๆๆๆ พุ้นน่ะ ฮ้อนขนาดเลย ซดแจ่วเลยนะ อุ้ย น้ำแดงจึ่งขึ่ง ลองคอดีขนาดเลย ต้มปลานิลตัวอ้วน ได้แต่เคิ่งหาง เคิ่งหัวจักไปไสครับ บ่เห็น โอ้ ฮ้อน โอ้ย เดี๋ยวทวนๆ เลยพี่น้องเห็นปะ พู้นน่ะพี่น้อง โอ้ย หวานหวานต้มปลานิล เนื้อปลานิลยังหวานเลย โอ้ สุดยอดเลย อุ้ย ขาหมูเปื่อยเปื่อย เปื่อยดีขนาดเลย พี่น้องได้กินข้าวแลงกับหยังน้อ คอมเมนต์มาบอกได้เลยครับ พู้นน่ะ อุ้ย ซดน้ำรองคอดีขนาดเลย จ้ำคำใหญ่ๆ แจ่วพริกขั่วพู้นน่ะ โอ้ หอมดีขนาดเนาะ แจ่วพริกขั่ว คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ ต้มปลานิลกับต้มขาหมูแซ่บๆ ครับพี่น้อง ในคลิปหน้าบ่าวหรีดสิหาเมนูแซ่บๆ มาต้อนพี่ต้อนน้องคือเก่าล่ะครับ แต่กินบ่สุภาพหรือวาจาใดบ่สุภาพต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อครับพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์ให้บ่าวหรีดนำแน่เด้อครับ เพื่อเป็นกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปครับพี่น้อง ขอขอบคุณพ่อพี่น้องสู่ผู้สู่คนที่เข้ามารับชมบ่าวหรีด และเป็นกำลังใจให้บ่าวหรีดมาตลอดเวลาครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ